ฝาถังน้ำใส ไอ้ตัวนี้
ตัวไหนครับเหล็กบนคอม้าสลับ ระยะ10 เซน คอม้าสลับ
สลับอะไร
งอสลับคอม้า
อ๋อสลับคอมา
ครับ
นี่แบบนี้ ได้ไหมปูนไหลไหม
ไม่
กี่คิวทั้งหมดเท
น้องคิวครับ
หนาเท่าไหร่
นะ ไว้ที่11 เซนครับ
ฮะ
11 เซน
11
หลังเสานิดนึง
เนี่ยจอแบบนี้ไม่เอานะช่าง มันจะมีตัวคอลลิ่งเดี๋ยวส่งมาให้ดูไม่เคยเห็นจริงเหรอเหมือนเรามีตัวเจาะ ที่เหมือน
ตัวเจาะเหมือนที่
ถูกเห็นแล้วเห็นหรือยัง
ซื้อถึงเมื่อไหร่อ่ะ
ที่ตามใช้อยู่
ใช่ที่ตั้งเอาใหม่ไม่เป็นไร อันนี้คือแต่ว่าตรงนี้น่าจะต้องเจาะ ผมก็ไม่เห็นในแบบตอนนี้
ผมก็หาแล้วไม่เห็น
แล้วตรงนี้เราขัดมันเลยได้ไหม เราขัดเลยได้ไหม
ฉาบ
ฮะ
ฉาบเหลี่ยมฉาบพร้อมกันหมด
แล้วช่างไม่เช็คก่อนหรอว่ากี่ตัว ไอ้นั่งร้านเนี่ย ช่างนี้เอาออกมาเท่าไหร่นี่ จากค่านั้น นั่นนะ
ไม่ถึงเมตรครับประมาณ
เท่ากันหมดไหมสี่ด้าน ฮะ เท่ากันหมดเหรอ ไอ้นี่ คิดขึ้นมาเองไหมหรือว่า สูตรไหน
ที่ไหนครับ
เนี่ยพวกนั่งร้านนี่ กระบวนการรัดนี่
จำเท่าที่เคยทำมา ที่เคยเห็นมา แต่ใช้ความตรงนี่นะ ใช้
กับของลูกพี่ชัยวันก่อนนะ
ไม่เอาไม่กล้าเย็น
โอเค ไอ้นี่ของเราแข็งแรงกว่าว่างั้น แข็งแรงกว่าไหม
ความตรงด้วยความตรงเอาใส่ความตรงความนั้นด้วย
ฮะ
ถ้ามันไม่ขนานกันมันไม่แข็งแรง
ให้เรียบร้อยว่างั้น
ครับ
แล้วค้ำยันตัวนี้ค้ำสี่ด้านไหม
ไม่สองด้าน
ฮะ
สองด้าน
ทำไมอ่ะ อย่าให้มันล้มเหรอ
ครับทะแยงมุมแล้ว มันมีทะแยงมุมแล้ว เขาใส่ทะแยงมุม ทำใส่ทะแยงมุม
มันแต่ทะแยงมุมนั้นมันไม่สุดอ่ะ
นะ ก็ใส่ขึ้นไปเลย
ฮะ
ใส่ขึ้นไปเลย
แล้ว center จับตอนไหน center จะจับตอนไหน center
ครับ นั่งร้านขึ้นไปถึงนู่นเลย นั่งร้านขึ้นไปถึงที่14 เมตร 60นู่นเนี่ย14 เมตร 60ก็ใส่ไม้กระดานอัด
เดี๋ยวต้อง
ได้ดิ่งลงมาหา center
เดี๋ยวสั่ง safety ไว้ ขึ้นกี่คนนี่ตอนนี้
ฮะ
ขึ้นกี่คน
ขึ้น3-4 คนนะหยิบถังมาเผื่อๆไว้
สักสี่ตัว
สี่ห้าตัว
แล้วตัว center ไปจับข้างบนเหรอ
center จากข้างบน ไม้กระดานแล้วก็ดิ่งลงมา
ตอนนี้กำลัง ทำ ค้ำยัน นั่งร้าน ถังสูงนะครับ ผมใช้วิธี ทำขึ้นไปใต้ถังสูง แล้วก็ไปหา center ด้านบน ทิ้งดิ่งลงมา เข้าตรงกลางคานคอดิน แล้วก็ mark ด้านบน ไว้ดึงเอ็นเสา เพื่อหาองศา เสามันเฉียงนะครับค่อยดูต่อไป ไอ้ตรงนั้นทำยังไงต่อ คอฝามัน
คอฝาด้านนอกอะไร
เนี่ย
คอฝาด้านนอกก็จะมีไม้กระดาน
เทปรองพื้นเลยไหม
ครับ เทพร้อมพื้น
บังรู้จักกันเหรอ พักอยู่แต่นี้ไหม อ๋อ เป็นไงเด็กๆดื้อไหม ดื้อไหมพวกนี้ อ๋อ